ใน story ต้องเป็น double layer โอ้โหต่อไปอ่ะใช่ปะ
สวัสดีค่ะ
อะไรกันนะสวย อยู่ข้างพี่เอขวามือแอนนี่ป่ะ
ดิฉันจันษกรเจนสุธรรมาค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะขอเสียงเชียร์ดังๆให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
ไอรินสวยมากอ่ะใช่ไหม สวยโคตร
ดิฉันเป็นสุภาพสตรีที่บอกได้เลยค่ะว่าตื่นเต้นทุกครั้งค่ะที่ขึ้นยืนบนเวทีค่ะแต่ดิฉันก็ชอบเวทีค่ะ
เสื้อพี่เอก็สวยมาก
เมื่อกี้ค่ะนะคะคุณเก๋พอดลค่ะบอกว่าคุณเก๋พอดลเป็นลูกของชาวนาค่ะ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นลูกของชาวนาค่ะ แต่ดิฉันไม่เคยรู้สึกนะคะว่าดิฉัน ต่ำต้อยนะคะดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณแม่ของดิฉันค่ะ เพราะคุณแม่ให้เลือดขยันมาค่ะให้ ดี เอ็น เอ ของคนที่คุณแม่บอกว่าชีวิต ต้องรีบคิดเองค่ะ และก็วันนี้ค่ะคุณแม่ไม่ได้มาค่ะดิฉันอยากจะขอบคุณคุณแม่ของดิฉันค่ะซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะและก็คุณแม่ส่งตัวแทนมาค่ะพี่ชายของดิฉันค่ะยืนขึ้นหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันจะให้พี่ชายกลับไปเล่าเรื่องนี้กับคุณแม่โอเคไหมคะ นะคะแล้วก็ก่อนอื่นค่ะดิฉันก็อยากใช้เวทีนี้ค่ะในการขอบคุณค่ะ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะถ้าดิฉันไม่มีค่ะต้นเหตุของความสำเร็จดิฉันก็คงไม่สามารถไปยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ต้นเหตุแรกของดิฉันค่ะ บริษัท unicity ค่ะ Big Daddy ของเราค่ะ ดิฉันขอบคุณ Big Daddy ค่ะ ที่ได้ผลิตเครื่องมือค่ะที่อันทรงพลังค่ะ ที่สามารถใช้ค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนทั่วโลกค่ะ วันนี้คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณได้มาเจอเครื่องมือของ Big Daddy ของเราค่ะ ซึ่งเครื่องมืออันนี้ค่ะถ้าคุณมองมันให้ดีค่ะมันเป็นเหมือนลูกแก้ววิเศษค่ะ ที่คุณสามารถใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ค่ะขอแค่คุณตัดสินใจค่ะเป็นหนึ่งหมื่น diamond ของ Big Daddy ของเราค่ะพร้อมเป็นหนึ่งหมื่น
เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับอันนี้ครับ
diamond ของ Big Daddy ไหมคะ ขอบคุณค่ะดิฉันขอบคุณ Big Daddy ค่ะ ส่วน partner ที่สองค่ะ ก็คือระบบ Unipower ค่ะ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าในอดีตค่ะดิฉันเคยนั่งอยู่ในห้องแบบนี้ค่ะ แต่ดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยเชื่อมั่นค่ะว่า ดิฉันจะสามารถ success หรือสำเร็จในโมเดลนี้ได้ค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคะว่า Unipower ค่ะ ได้ทิ้งหลักฐานค่ะของความสำเร็จค่ะของผู้คนค่ะ รุ่นพี่ค่ะรุ่นแล้วรุ่นเล่าค่ะที่ส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนค่ะ เดียนอยากขอบคุณพี่ๆ Diamond ทุกคนค่ะ และก็รวมทั้งผู้นำทุกท่านค่ะที่ทิ้งหลักฐานของความสำเร็จไว้ให้กับดิฉันค่ะ ทำให้ดิฉันเดินต่อและก็เดินต่อค่ะ เดียนบอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่ Unipower ค่ะแยกแยะให้ดิฉันเห็นค่ะว่า โมเดลของความสำเร็จที่นี่ค่ะ ไม่ได้แบ่งแยกกันที่ภูมิลำเนาค่ะ ไม่ได้แบ่งแยกกันที่ชนชั้นวรรณะค่ะ
ถอยไปตามเดินออกมา
ไม่ได้แบ่งแยกแบ่งแยกกันที่การศึกษาค่ะ ไม่ได้แบ่งแยกที่อายุค่ะ แต่มันแบ่งแยกกันที่วิธีคิดต่างหากค่ะดิฉันขอบคุณระบบ Unipower ค่ะ และก็ที่สำคัญค่ะดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าหุ้นส่วนที่สามของดิฉันค่ะ ก็คือ upline ของดิฉันค่ะ ซึ่งดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าถ้าดิฉันพูดถึงสุภาพสตรีท่านนี้ ท่านคือนางฟ้าค่ะ ท่านคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้ดิฉันเองค่ะสำเร็จที่นี่ค่ะ ก่อนจะถึงวันงานสองวันค่ะ ดิฉันเองค่ะ ไลน์ไปหา upline ค่ะ มีประโยคนึงค่ะที่ประโยคที่ upline พูดค่ะบอกว่ารักดิฉันแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวดิฉัน ดิฉันบอกเลยค่ะว่านี่เป็นสิ่งที่ดิฉันใฝ่ฝันที่สุดที่อยากจะได้ยินจากปากของ upline ค่ะ เพราะดิฉันรู้ค่ะว่า คนคนหนึ่งที่เป็น upline ค่ะ ที่ดูแลคนที่เป็น downline ค่ะ สิ่งที่ท่านต้องการที่สุดค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ นอกจากความสำเร็จหรือผลลัพธ์ของเราค่ะ ในอดีตค่ะดิฉันก็เคยนั่งอยู่ข้างหลังค่ะ แล้วดิฉันก็รอเมื่อไหร่ upline จะมารับดิฉันค่ะ แต่วันหนึ่งค่ะดิฉันเข้าใจค่ะ upline เดินจากข้างหลังมานั่งอยู่ข้างหน้าค่ะ upline ก็เหนื่อยพอแล้วค่ะ แล้ววันนี้ถ้าดิฉันเองค่ะจะสร้างความภาคภูมิใจให้ upline ค่ะ ดิฉันต้องเดินมาจากข้างหลังค่ะแล้วก็วิ่งให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อมาอยู่ใกล้ upline ให้มากที่สุดค่ะ และที่สำคัญค่ะวันนี้ค่ะดิฉันก็ทำได้ค่ะดิฉันเป็นลูกสาวของดร.รสาคำแมนค่ะขอบคุณดร.รสาคำแมน แล้วก็ดิฉันขอขอบคุณค่ะ upline ในตำนานค่ะ แล้วก็พี่ออนนะคะภรรยาของ upline ในตำนานนั้นขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทีมงานของดิฉันค่ะ downline ที่น่ารัก ดิฉันรักยุที่สุดเลย ดิฉันขอบคุณค่ะ downline ทีมงาน ที่อนุญาตค่ะให้ดิฉันลุกขึ้นมาค่ะและก็นำทุกคนค่ะและดิฉันสัญญาค่ะดิฉันจะพาคุณไปถึงเวที Royal Crown Diamond อย่างแน่นอนค่ะ
ช่วยช่วยเรื่อง ยูทูบฮีโร่ ผู้ชาย
และที่สำคัญค่ะ ความสำเร็จค่ะ
ชนะเลิศ
ของสตรีนางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอาข้อมูลให้ ที่อัดไว้ในนี้ละ
คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อยากได้อะไรจำได้หมด
ที่จะไม่มีบุรุษรูปงามค่ะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดิฉันค่ะ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่า สามีที่น่ารักค่ะ
ที่บล็อกตัว
ปฏิเสธทุกๆครั้งค่ะ ที่จะต้องขึ้นมายืนอยู่บนนี้ค่ะ เขาพูดเสมอค่ะว่าเขาขอเป็นเบื้องหลัง ของดิฉันค่ะ แต่วันนี้ค่ะ เหตุผลเดียวค่ะดิฉันทำสองเข็มค่ะเขาเลยต้องขึ้นมา
เลิศ ทำไมเลิศอ่ะ
แล้วก็ ลูกของดิฉันค่ะ เขาสองคนไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ อีกคนหนึ่งเขาอยู่ต่างประเทศค่ะ แต่ดิฉันสัญญาเขาเสมอค่ะว่าดิฉันจะทำให้พวกเขาเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดในโลกค่ะ เพราะคุณแม่ของเขาเลือกที่จะเป็น Royal Crown Diamond ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะว่าวันนี้ อะไรคือจุดตัดอะไรคือจุดเปลี่ยนของดิฉันค่ะ ดิฉันค่ะจากตำแหน่ง Precious Ruby ค่ะ ก้าวมาจนถึง Double Diamond เดียนเชื่อมั่นค่ะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่เดียนอยากจะบอกทุกคนค่ะว่า ถ้าใจคุณถึงค่ะ มันก็ถึงค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนในอดีตค่ะ ดิฉันคิดเสมอค่ะว่าการที่จะไปเป็น Diamond
ใครมาพูดไทยเป็น
มันเรื่องยากสำหรับฉันมาก
ฉลาด
แต่คุณเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่ดิฉันเองมาค้นหาค่ะจุดมุ่งหมายในใจของดิฉันใหม่ค่ะ ดิฉันถามใจของดิฉันค่ะว่า วันนี้ดิฉันอยู่ในธุรกิจนี้ค่ะ เพื่ออะไรค่ะ ดิฉันอ่านห้าขั้นของมาสโลว์ค่ะ แล้วดิฉันได้เห็นมุมมองอะไรบางอย่างค่ะว่า ถ้าดิฉันจะทำธุรกิจอะไรสักธุรกิจหนึ่งค่ะ ดิฉันต้องเติบโตให้เต็มศักยภาพค่ะ และที่สำคัญค่ะดิฉันเห็นอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ที่นั่นค่ะว่า วันนี้ถ้าดิฉันตัดสินใจจะไปต่อแล้วก็ไปต่อค่ะ มันจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จของดิฉันค่ะแต่มันจะเป็นแชมเปี้ยนของทีมค่ะแชมเปี้ยนของทีมค่ะของวีและของอทั้งหมดของพวกเราค่ะ ดิฉันเองค่ะขอเป็นหนึ่งความหวังค่ะขอเป็นหนึ่งความเชื่อของคนใหม่ทุกคนค่ะว่าคุณสามารถทำได้ค่ะก่อนที่ฉันจะเดินออกไปจากตรงนี้ค่ะดิฉันอยากให้พวกเราพูดสามคำพร้อมกันได้ไหมคะ ดิฉันจะบอกว่า one two three เราจะพูดสามครั้งพร้อมๆกันค่ะเราจะพูดคำว่า Royal Crown Diamond โอเคไหมคะ
โอเค
One เอาใหม่ค่ะ One two three Royal Crown Diamond Royal Crown Diamond ทุกคนได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ